สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ้อกันอีกแล้วจ้ากับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้าวันนี้เรากลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขค่ะอ่าแอดกะนำเสนอกับคลิปสูตรเม็ดเดียวนะพี่น้องจ๋าเนาะงวดประจำวันที่ สิบสอง ค่ะ เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะก่อนอื่นแอดมินก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่และก็สวัสดี เอฟ ซี เก่านำเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยนำเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะรับชมแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าเฮากะมาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเป็นเพียงสถิติตัวเลขเป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแอดกับสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมาสรุปผลพี่น้องจ๋าแนวทางลาวพัฒนา สูตรเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะงวดวันที่สิบค่ะสำหรับสูตรเม็ดเดียวพี่น้องจ๋าตามสูตรและแอดจะให้เน้นที่สายวิ่งรูดเนาะค่ะเนาะตามสูตรและเน้นที่สายวิ่งรูดค่ะ ตัวเลขที่แอดให้ค่ะ เด่นหกรองเจ็ดเด่นหกรองเจ็ดแอดฟันที่หกค่ะอ่ามาเบิ่งผลพี่น้องจ๋าเก้าเก้าเก้าแปดสองสี่ เก้าเก้าเก้าแปดสองสี่เนาะค่ะเนาะแนวทางของแอดสายเนาะพี่น้องจ๋าก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะสองตัวบนจะเป็นสอง สี่พี่น้องจ๋าสอง สี่ สี่ สองนี่แอดหลุดไปเนาะค่ะสำหรับสองตัวล่างจะมีสองคู่ค่ะจะมีเก้า เก้า เก้า เก้าเนาะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดเก้ามาเนาะค่ะเนาะสายวิ่งรูดเก้ามาพี่น้องจ๋าแต่ว่าสายเจาะแอดเจาะให้ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองแล้วก็เก้าสามพี่น้องจ๋าเก้าเก้าจะมาอยู่สุดท้ายหมู่พี่น้องแอดให้แต่สายเจาะไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดถ้าเพื่อนๆพี่น้องนำเก่าไปวิ่งไปรูดก็จะได้เฮกันไปทั้งเก้าเก้าแล้วก็เก้าแปดเนาะพี่น้องจ๋าเนาะถ้าวิ่งรูดแต่ว่าถ้าตามสายเจาะแอดรูดไปเนาะพี่น้องจ๋าสรุปเนาะค่ะสำหรับวันที่สิบเนาะกับมาสายวิ่งรูดพี่น้องจ๋าสอง สองตัวล่างเนาะทั้งเก่าเก่าแล้วก็เก้าแปดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งรูดสายเจาะหลุดไปพี่น้องจ๋าสายเจาะหลุดไปเนาะแอดมินกะขออภัยสายเจาะแล้วก็ขอแสดงความดีใจสายกับสายวิ่งสายรูดเนาะจ้าอ่ะตามต่อพี่น้องจ๋าตามต่อเนาะกับแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่สิบสองค่ะแอดก็ย้ำเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นแค่แนวทางค่ะเป็นแค่สูตรการคำนวณเพราะฉะนั้นมีเขามีหลุดปะปนกันไปเนาะจ้าอ่าสำหรับงวดวันที่สิบสองค่ะสายวิ่งรูดแอดให้ที่เด่นห้ารองหกแอดฟันที่ห้าค่ะเด่นห้ารองหกแอดฟันที่ห้าเพราะฉะนั้นแอดจะรูดหาให้เนาะค่ะเนาะเริ่มต้นที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้า อ่าเด่นห้ารองหกค่ะ เด่นห้ารองหกแอดฟันที่ห้าเนาะเพราะฉะนั้นแอดโหลดหาให้พี่น้องจ้า อ่า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งพี่น้องเนาะอย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าในทางของแอดก็คือหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันค่ะหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะ <coughs> เพราะฉะนั้นวิ่งรูดค่ะพี่น้องจ้าอย่าลืมกลับหัวเป็นเลขเก้านำเนาะอย่าลืมกลับหัวเป็นเลขเก้านำ อ่าหลักสายเจาะค่ะสายเจาะมาบอกว่าแอดจะให้เน้นตัวใดเนาะค่ะเนาะสำหรับสายเจาะแอดให้เน้นที่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าห้าพี่น้องจ้าหน้าจอแอดมั่วอีกแล้ว อ่ะอันนี้จะเป็น ตัวเจาะตัวเน้นเนาะพี่น้องจ้าก็คือห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าห้า หลักหกค่ะแอดให้เน้นที่หกสอง หกสาม หกสอง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกหกเนาะเพราะว่าหกห้าห้าหกแอดมาแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเนาะหกห้าห้าหกมาแล้วหลักเก้าค่ะก็จะเป็นเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่เนาะแล้วก็ เก้าเก้า หรือว่า เก้าหกนั่นเองเนาะพี่น้องจ๋าเนาะเพราะว่าหลักอ่าหกหกจะกลับได้ทั้งหกอ่าเก้าเก้าแล้วก็เก้าหกเนาะค่ะ มักหกก็จับหกพี่น้องจ๋ามักเก้าก็จับเก้ามักทั้งสองจับทั้งสองเนาะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะเนาะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้ก่อนออกไปพี่น้องจ๋าจังใดก็ขอกำลังแรงใจแอดนำเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยนำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ